แล้วไลฟ์แล้วแป๊บนึงรอรอขึ้นแป๊บนึง พี่โตหล่ออ่ะ
ขอบคุณครับ
เอายัง ห้าสี่สามอ่ะพี่โตโน่นี้มาเป็นเรียกว่าแขกแขกพิเศษหรือเปล่ากับกับแฟนมีตของพี่เบส
ครับก็ดีใจครับ เป็นเกียรตินะครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว คำสิงห์ครับ แล้วก็เป็นวันพิเศษของทั้งน้องเบส
เออ
แล้วก็คุณแม่ด้วยครับ เป็น เป็นวันดีๆของครอบครัวเขาครับ
ตกปากรับคำมาไงอะคะถึงแบบมาร่วม
น้องเบสชวนเบส
ก็น้องก็ชวนมาแล้วก็ส่งคิวมาครับ ว่าเป็นวันไหนอะไรเงี้ย เราก็เลยล็อก ล็อกเอาไว้ ครับ ล็อกวันไว้นานแล้วล่ะครับ
แล้วความพิเศษวันนี้มีอะไรบ้างคะ
โชว์ที่เรา
เออ
โอ้ผมเห็นก็มี แขกรับเชิญหลายคนเลยนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญก็จะเป็นครอบครัวของ น้องเบสอะ ครอบครัวคำสิงห์มากันหมดเลย
อืม
ผมก็ดีใจ ดีใจที่ได้เจอ พี่บาส ดีใจที่ได้เจอน้องเบส คุณแม่ แล้วก็โบ๊ทด้วยครับ
อ่าเราเราเห็นพลังแฟนคลับของน้องเป็นไงบ้าง
ก็ชื่นใจครับ
ในฐานะพี่ชายเออครับ
แฟนคลับของเบสน่ารักมากครับ อืม คือเขาไม่ได้ ไม่ได้รักเฉพาะแค่เบส
อ่า
แต่เขารักทุกคนที่เป็นในครอบครัวของเบสอะไรอย่างเงี้ยครับ เรา เราเห็นแล้วเราก็ชื่นใจ วันนี้แฟน แฟนๆเราก็มาด้วย ก็ดีใจที่ได้เห็นแฟนๆของเรากับแฟนๆของน้องเบสได้มาเจอกัน ครับ
เห็นว่าพี่โตโน่จะแบบ มีอะไรจะไปแจกของให้
บริจาคของ
บริจาคของให้เด็กๆเหรอคะ
เปล่าครับ ไป เอ่อ มอบซื้อเครื่องมือแพทย์ที่เอาไว้ช่วยเหลือสัตว์ทะเลครับ
อ๋อ
อ๋อ
เพราะว่าตอนนี้เนาะ อย่างที่พี่ๆเห็น โลกร้อน โลกเดือด
ใช่
มันกระทบกับทุกๆชีวิตเลย โดยเฉพาะสัตว์ ในน้ำในทะเล
ครับ
พวกพยูน พวกโลมา พวกวาฬ ก็ป่วยกันมากครับ เต่าอย่างเงี้ยครับ ก็เลยโอเคเรา จะได้ไปมอบอุปกรณ์การแพทย์น่าจะประมาณ
สี่
ต้น ต้นเดือนหน้า สี่มิถุนายน
อุปกรณ์การแพทย์มีอย่างเช่นอะไรบ้างคะพี่พอบอกได้ไหม
เดี๋ยวต้องลอง ลองเช็คอะครับ ว่ามันมี มันมีเครื่องไหนบ้างที่คุณหมอเขา เขาส่งรายชื่อมา
อืม
ครับ
กี่โรงพยาบาลอันนี้พอ
มีสองที่ครับ มีที่ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ทะเลหายาก ฝั่งอ่าวไทยก็คือที่จังหวัดระยอง
อ่า
แล้วก็ฝั่งอันดามันก็คือที่จังหวัดภูเก็ตครับ
อันนี้คือเป็นการวางแผนไว้นานแล้ว
นานแล้วครับ นานแล้วครับ เป็นเงินที่ได้จากการเล่นคอนเสิร์ต ครับ
อ๋อ
อืม
อันนี้พี่โน่ก็ตั้งใจทำพวกนี้นะอยากบอก
ก็ผมคิดว่าเราต้องทำนะ เราต้องทำอย่างเต็มที่แหละครับ เพื่อ มันอาจจะสายไปก็ได้ ใช่ไหมครับ มันอาจจะไม่มีทางกลับมาอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิมก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำอ่ะ มันจะไม่มีเลย แต่อย่างน้อยๆถ้าเราพยายาม ถ้าเรายังช่วยกันอยู่ ผมก็คิดว่ามันยังมีลุ้นครับ ตราบใดที่เรายังไม่ตาย เรายังหายใจอยู่ แล้วเราบอกว่าเรารัก ลูกหลานเรา เราก็ทำให้เขาเห็นฮะ แต่จะแพ้ชนะอีกเรื่องนึง
พี่โตค่ะขออนุญาตถามอันนี้คือเปิดเปิดรับบริจาคด้วยไหมคะไม่เป็นเงิน
ไม่ไม่ครับไม่ เสร็จไปแล้ว ก็
อ๋อเสร็จหมดแล้ว
ครับ ได้ประมาณ ตอนเล่นคอนเสิร์ตครั้งนั้นได้ประมาณล้านกว่าบาทครับ
อ๋อ
ล้านกว่าบาทก็เอามาช่วย อันนี้จะคนละอันกันกับ
อ่าอ่า
ตอนว่ายน้ำนะตอนว่ายน้ำนั้นคือเราช่วยคน
อ่า อ่า
ช่วยเรามาคน แต่ไอสิ่งที่เราทำมานานแล้วน่ะ คือเรื่องของสิ่งแวดล้อม แล้วก็เรื่องของสัตว์ทะเลครับ
พี่พี่โน่พอพอพอไปเห็น เป็นยังไงบ้างครับ ดีขึ้นหรืออะไร
ก็เท่าที่เราติดตามข่าวนะพี่ มันก็ปะการังฟอกขาวครั้งใหญ่ที่สุดตั้งแต่เคยมีมานะครับปะการังก็ตาย แล้วก็น้ำทะเลก็เดือดก็ร้อนนะครับมันก็ทำให้สัตว์ ที่มันจะต้องอยู่ในอุณหภูมิของเขาอ่ะเขาก็ต้องปรับตัว ดังนั้นมันจะกระทบกับทั้งท่องเที่ยว ชาวประมงที่ เป็นประมงพื้นบ้าน ครับ เหล่านี้จะกระทบอย่างหนักแต่จริงๆแล้วสาเหตุที่มันเกิดขึ้นมามันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะว่าคนในพื้นที่ อย่างเดียว มันเกิดเพราะพวกเราทุกคน พวกเราเวลาสั่ง ชานมไข่มุก เวลาสั่ง ผลไม้ เราช่วยกันลดถุงได้ไหมพวกถุงพลาสติกพวก ขยะพลาสติกที่ใช้ครั้งเดียวทิ้งหรือแม้กระทั่ง การช่วยกันลดพวกการใช้พลังงานต่างๆอะไรเงี้ยผมก็คิดว่ามันเกี่ยวพันกันหมดเลยพี่แต่ว่ามันไม่ได้เพิ่งมาเป็นใช่ไหมมันเป็นปัญหาที่สะสมมาเป็นหลาย เอาง่ายๆก็คือ ถ้าเห็นชัดๆก็คือในร้อยปีนี้ เราทำลายธรรมชาติกันอย่างหนักหน่วง มันก็เลยส่งผลมาถึงตอนนี้แต่ว่า เราจะแก้ได้ไม่ได้มันก็ตอนนี้มันก็ขึ้นอยู่ที่ตัวพวกเราทุกคนแล้วล่ะครับว่าจะช่วยกันไหมหน่วยงานทุกๆหน่วยจะตื่นตัวกันไหม จะช่วยกันทำโดยที่ไม่ได้คิดว่ามันเป็นแค่กระแสไหม จะยอมเสียสละโดยที่ไม่ได้คิดว่า เออมันไม่ใช่ เราทำไปแล้วเราไม่ได้หน้าเราทำไปแล้วเราไม่ได้ตำแหน่ง เราทำไปแล้วเราไม่ได้อะไรไหมถ้าเมื่อไหร่ที่เราทุกคนช่วยกันคิด แล้วก็ทำเพื่อส่วนรวมจริงๆผมว่าวันนั้น จะเป็นวันที่เรายังมีโอกาสครับที่จะทำให้สิ่งแวดล้อมของบ้านเรามัน มันดีขึ้นได้ครับ
อืมที่พี่โน่บอกว่าพี่โน่ใช้เงินอ่า จากเล่นการเล่นคอนเสิร์ต
ครับ
อันนี้คือทำต่อเนื่องเลยไหมคะพี่หมายถึงว่าเล่นคอนเสิร์ต
ไม่ไม่ไม่ครับก็คือตอนนั้นเนี่ย ช่วงโควิด เราเราจัดคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตหนึ่งขึ้นมาผมกับวงจัดคอนเสิร์ตหนึ่งขึ้นมาเพื่อเอาไปช่วยสัตว์ทะเล
อ๋อ
ครับจนตอนนี้เราเราได้พวก อุปกรณ์การแพทย์ที่คุณหมอเขา list list มาในปัจจุบันคือมันก็มีเครื่องที่มันต้องอัปเดตมีอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยโอเคสรุปได้ครบทุกเครื่องแล้วก็เดี๋ยวจะไปมอบครับ
อ๋อ แล้วอย่างทัวร์คอนเสิร์ตตอนนี้พี่ต้องเป็นไงบ้างคะแน่น
ครับก็ตั้งใจว่าจะจะ น่าจะรับคอนเสิร์ตไปจนถึงเดือนเอ่อมิถุนา
เดือนหน้า
เดือนหน้าส่วนเดือนอื่นๆก็น่าจะเบาลงแล้วเพื่อที่จะ เพื่อที่จะเริ่มทำการบ้าน
อัลบั้มใหม่
ในการที่จะ
กันปะ
ที่จะรับบทหนัง ครับ
อ๋อก็คือเหมือนแบบลดทัวร์น้อยลงกว่าเดิม
ใช่ครับ
ก็คือจะหันมามุ่งภาพยนตร์หนังอะไรมากขึ้น
ใช่ใช่ก็คงต้องไปโฟกัสที่การแสดงด้วยครับเพราะมันก็ไม่ได้ง่าย
อืมอย่างเพลงใหม่อะไรใดๆก็พักไว้ก่อน
เพลงใหม่ก็คงจะทำของเพลงใหม่ไปแต่ในเรื่องของการทัวร์คอนเสิร์ตผมตั้งใจจะลดลดลงเลยครับเพราะว่ามัน ก็อยากแบ่ง ให้ชัดเจน ครึ่งปีแรก เราก็ให้กับละคร แล้วก็ให้กับคอนเสิร์ตอย่างเต็มที่แล้ว นะครับในครึ่งปีหลังนี้น่าจะเป็นเรื่องของ ของภาพยนตร์บ้างครับ
แต่ว่าขึ้นไปหลังคือเทให้
ครับ
หนักเลยแต่ว่ายังรับละครได้อีกนอกจาก
ใช่ครับ ละครก็ไม่รับแล้วครับ
ก็คือเท่านี้พอ
ครับสำหรับปีนี้นะครับจะโฟกัสที่ ที่หนังแล้วครับ
สุขสุขภาพตอนนี้เป็นไงบ้างคะพี่โน่
แข็งแรงครับแต่ว่า ก็อยากจะแข็งแรงขึ้นอีกต้องใช้เวลาครับต้องซ้อมต้องฝึก ครับ
ก็ต้องรอติดตาม
รอติดตามได้ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณพี่โน่ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ